สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ แปดแปดแปด พารวยโชคเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็อ่ามาพ้อกับแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้ะมาให้ให้มาให้แนวทางของลาวพัฒนาเนาะแม่เนาะลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสาม เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม เนาะแม่เนาะวันนี้อ่า แปดแปดแปด พารวยก็มีแนวทางของลาวพัฒนาเนาะแม่มีตัวเลขสวยๆมาฝากแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนจ้ะอ่างวดที่แล้วก็อ่าวันพุธที่แล้วเนาะแม่ อ่าตัวเน้นเฮาบ่เข้าเนาะแม่แต่ว่าสายวิ่งสายรูดฟันเน้นๆเข้าเนาะแม่เนาะเจ็ดเนาะจ้าเด้งบนเด้งล่างก็ถือว่าได้เนาะแม่เนาะสายวิ่งสายรูดอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่มื้อนี้สายวิ่งสายรูดจัดเด้อจ้าจัดจ้าเบิ่งจ้ะแม่ เด่นห้ารองหกนะแม่เนาะเด่นห้ารองหกจ้าเม็ดเดียวเน้นๆฟัน เน้นๆนะแม่สายวิ่งสายรูดจัดนะจ๊ะสายวิ่งสายรูดจัดนะแม่ดูนะจ๊ะสายวิ่งสายรูดจัดนะแม่ฟันที่ห้าเม็ดเดียวจ้ะแม่สายวิ่งสายรูดจัดนะ เม็ดเดียวสามตัวก็ห้าห้าหกนะจ๊ะตัวรองก็ศูนย์เก้าสามเน้นๆนะแม่ห้าหกห้าห้านะแม่ห้าหกห้าห้าเก้าสามนะคะรองก็หกสามศูนย์สามห้าสามนะแม่กันไว้มั่งก็คือเก้าศูนย์นะจ๊ะสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสามเนาะแม่เนาะจังใดก็ขอให้แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แปดแปดพารวยโชคเด้อแม่เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แปดแปดพารวยโชคเนาะแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นางแน่สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันเนาะจ้า สวัสดีจ้า